สวัสดีครับพี่น้องนะครับช่องไทยอีสานบ้านเฮานะครับผม บ่ว่าจะเป็นทาง แฟนเพจ Facebook นะครับช่องไทยอีสานบ้านเฮานะครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งกับทาง YouTube นะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นมาเอายอครับพี่น้องเนี่ยครับ กับพี่กัดกับ ห้วยสัมภาษณ์นะครับผม นี่ครับผม กำลังสีฮื้อ พระอีโจขึ้นอยู่พี่น้องนะครับมาลุ้นกันนะครับยาวๆกันได้พี่น้องว่าสิมานประมาณนะครับผมนี่ครับ เอามาลุ้นกัน มาลุ้นกันยาวๆพี่น้อง โอ้ยคุณ อึ๊บเอา โอ้เอาขึ้นซะก่อนนะครับก็จะได้ ตึกกันกับว่ามันง่ายๆเลยพี่น้องนะครับ นี่เนี่ยเอานี่ของแท้เลยครับนี่ อีพ่อให้ถามดูเจ้าย่านบอกให้ขั้นบ่
เนาะ
อีพ่อเจ้าย่านให้ขั้นบ่นี่
มีทุกทอทุกท่อเขาก็กิน
เบ้ยของแท้ มีสูตรด้วยนี่มีสูตรดีมั้นี่ เพิ่นมาอันน้ำมันเคียงมันมาคือว่าเห็นน้ำมันเครื่องพ่อ ว่าสมัยก่อนคือว่าน้ำมันเครื่องรูปน้ำตนน้ำตัว
พอแล้ว
แต่ว่าบักหอยคันพี่น้องเอ้ยเป็นอย่างคนจะจังบ่ทำเขาบ่หากินบักหอยคันพี่น้องก็เจ้าย่านบักหอยคัน
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เอาไปลง เอาขึ้นมาอีก หนึ่งสอง
ปลายังไงเอ้าปลาเจ้าได้มาได้ใส่ปลาเบิ่งพี่น้องเบิ่งพ่อเบิ่งนะ เบิ่งปลาสลิดเนี่ยปลา โตโตบักใหญ่พี่น้อง เอ้ย
พี่น้องเห็นแล้วล่ะ
เอาเฮือซื่อๆเลยพี่น้องกันเนี่ย ปลาสลิดทอฝ่ามือผมไหมโอ้ขนาดปลาสลิดลงเนี่ย
ได้ทั้งสองตัว
โอ้ โอ้ตัวงามแต่ว่าพี่น้องอ๋อโถ เอาเนี่ยใส่เกือบครึ่งโลครับนี่ 3-4 ขีด เนี่ยแต่พอเฮือเอาก็ได้เมียแล้วเนี่ย อู้ขาดโอ้ได้ช็อตพอดี ขาดวะ บรุษ4 โลครับตัวนี้ครับพี่น้อง ปลาชะโดครับพี่น้องโอ้โหได้ช็อตบักงามครับพี่น้อง บ่ขาดแลนกลับขึ้นครับแลนกลับขึ้น บ่ต่ำก็4 โลครับบัก4-5 โลแล้วครับเนี่ย โอ้ ปลาพี่น้องเปิดมาทันพอดี <laughs> ปลาโดครับปลาโด นี่นะครับผม เบิ่งเด้อ เนี่ยโอ้โหบังปลาขาวเต้นพี่น้องเอ้ยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ บังโอ้พุ่นบังปลาขาวเต้นพุ่น พุ่น พุ่นละผมว่าพุ่นเด้อเลาะใต้สะพานพุ่นเด้อปลาจะเล่นเข้าพุ่นพี่น้องผู้ใดอ่านเกมถือกระถือกเด้อพี่น้อง ปลาจะเล่นชวดเข้าพุ่นพี่น้อง อึ๊บ อ้าว เอาแหลงจุ่มน้ำอีกแล้วนี่
ตีนเหยียบแหไป
<laughs> มาเบิ่งพี่น้องเอาเบิ่งพ่อไงพ่อไงซุนมา
บ่
บ่ซุน
ซูน
ผู้ใดบ้านก้อนก็เอาแหเอาเฮอะขึ้นก้อนนั่นละเอา อู้พุ่นน่ะพี่น้องอ้าท่อขนาดบ้านเอาเฮอะขึ้นที่ได้นี่ เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะบ้านเอาเฮอะขึ้นที่ได้นี่ ป้าท่อ เอาปลดเอา
ถ้าเบิ่งของพญาล้านบันนี่
พ่อใหญ่ลั่นใส่ของเจ้าพ่อใหญ่ ผู้ใดปาดพ่อใหญ่จะคือประมาณโดนน่ะแม่ปลาเต็มอยู่พุ่นแม่ เจ้าคือบ่เฟีย ปลามันเฟียเต็มปลาอยู่แม่เจ้าเฮ็ดจังไดเจ้าคือบ่เอา พุ่นแม่เอาแต่แม่ อุ้ยพุ่นแม่ปลามาดาพี่มัดพี่น้องปลาขาวเต็มอยู่ อุ้ยบรรยากาศงามๆพี่น้องเอ้ยก่อนแสงขึ้นมานะครับเนี่ยเอา เฮ้ยก่อนแสงโอ้ยจะไปถ่ายทางพุ่น โอ้จันไปถ่ายทางพุ่นอยู่
ตัวใหญ่สิเป็นของไผ
เอาย้อนแสงกันหน่อยเบิ่งพี่น้องพุ่นนะขึ้นมาเจ้าอุ้ยอุ้ยคือสั่นเถอะอีพ่อมือเจ้าคือสั่นเถอะคือป่า
ปลาไหล
เดี๋ยวพ่อหันทางนี้เนี่ยหันทางนี้เนี่ย ใส่ล่ะ ใส่ล่ะคือมือสั่นเนี่ยโอ้จะว่าบ่มีถอพุ่นนะ ป้าดตัวพี่น้อง
ปลาไหลกระดอกกระเดียง
เบิ่งดูปลาขาวเบิ่งดู
ขาวจากภาพ
ยกขึ้นไหมพ่อ โอ้ยพุ่นนะครับเอานี่แหละคือประมาณไผมันบาดนี่พี่น้องเอ้ย เอา โอ้ยพ่อใหญ่สองพ่อใหญ่นี่เบิ่งดู เอานี่แหละ สมโลเฮ็ดมีเมื่อยอยู่นี่เอาเฮอะขึ้นนะพ่อ พดเอาพดเอาพอดีเจอได้มั้งเจ้าได้บ่หน่อยเลยมื้อนี้ เอา มาฟังน้ำพี่แหละครับพี่น้อง ฟังนั้นมันยอดแสงหน่อยนึง ผมคิดว่าบักโดดไง เยอะนี่ละมุมนี่ละ ให้พี่น้องได้เบิ่งคักๆนี่ อุ้ยเบิ่ง ปลาขาวปลาขาวเป็นไงโอ้ยเบิ่งปลาสลิดพี่น้อง งามบ่ โอ้ยเบิ่งแหทีนี่ครับเอามาขาปลาขาวโดยตรงนะครับแหพื้นนี่ ยังคัก โอ้โห เอา เนี่ยโอ้คุณปลายังนี่ปลาตอง
ปลาตอง
ปลาตองก็มี
อันนี้ก็คือ
เอายาวเก็บ ถือว่า ได้ปะได้ตัว ปลายังปลาตองเตะ เอองามอยู่ดอกพุ่นปลาขาวปลากระเดือกกระงาม เอา
ปลาสลิด
ปลาสลิด
ตองตัวนึง
เอาสวยๆพี่น้อง ป๊าด บ่เอิ้นข่อยไหม เห็นว่าหลังคุมมุมอยู่เข้าไปแล้วปลาตองสองตัวพี่น้อง โอ้ตัว
ปลาพญาล้านเห็นหยัง
เอาบาทนี่เอาบาทนี่เดี๋ยวต้มแล้วบาทนี่ เดี๋ยวต้มกินสวยแล้วพ่อไง โอ้ลาบอิ่มหมดตัวปลาตองไหมครับ เนี่ยบักไงพี่น้องนี่ครับ โอ้โห เห็นบ่ มาถึงได้นี่มันได้พ่อใหญ่ผู้เดียวเด้อนี่พ่อใหญ่เอาอยู่หน้าด่างนี่ ว่าเต้าโอ้พี่น้องเชิญครับบังหันมาบังนี่พ่อหันใส่กล้องนะ โอ้ งามงามงาม ปลาตองนะวะ
แต่ต้อง
ช็อกเกอร์ก็มี นี่ครับ จอบบอนพี่น้องเอ้ยปลาโดตัวใหญ่ๆสิไปใส่เนาะเนาะผู้ใดสิมาเนาะ อ้าวโถ่ถึงโลวะ อ้าวงามๆตัวใหญ่ๆครับพี่น้องนี่ เอาขึ้นมาขึ้นมา นี่แหละครับผู้โชคดีผู้มัน โดดต่ำดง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 อยู่นี่เอาปึ๊บ โอ้โห เอางามๆเนี่ยครับ เจ้าใส่เลยครับใส่เลยเดี๋ยวมันสิหลุด อ้าวโห อ้าว โอ้เบิ่งดูมีอีกวะ หามันมีตัวอีบักโล คัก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  เอามาลุ้นพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันตัวท่อเขาวะ โอ้ มาเป็นคู่มาเป็นคู่ โอ้โหเอาขึ้นเป็นโคกไปวะ อ๋อตัวพี่น้องเห็นปะ มาเป็นคู่เลยเห็นปะ มาขึ้นมา อึบ โอ้งามครับพี่น้อง
ตัวนี้นะ
บ่มันตัวนี้อีกนะ ตัวได้ซุนนะ
บ่แม่น
โอ้จะว่าสามเถอะเว้ยโอ้โห เฮียเดียวครับพี่น้องนี่ครับยังไม่ได้ขึ้นอยู่ ซุนปะ อันนี้ปลากระเดือดปลาสลิดขึ้นมาแล้ว ปลาดุกตัวนี้แม่โอ้ปลาดุกก็ได้พี่น้อง
ปลาดุกไล่ก็มี
บาดนี้ โอ้ ไปยังอีกบ้างดู ขึ้นมาเรื่อยๆครับขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้อง สลิดครับพี่น้องขึ้นมาอีกหลายสลิด
ปลาคอใหญ่บ่
สลิดพี่น้อง โอ้ได้สามได้สี่เอาละบาทนี้ คุ้มอยู่ดอกเที่ยวนี้ก็ได้เอา ขึ้นมาทั้งโอ้ย นี่พี่น้อง เอานี่มัดเส้นนั้นเสียบาทนี่ อ้าวโถ นี่ครับพี่น้อง พุ่นปลาสลิดเนี่ยพี่น้องเอ้ยงามๆปลาดุกก็ได้ครับ นี่ครับผู้มันพี่น้องเอ้ยนี่เขาผู้มัน คืออยู่ถึงหมองน้ำนะพี่น้องนะครับบางเที่ย มันก็คืออยู่ถึงหม่องนะครับผู้มันกับมัน เมียยังไงพี่น้องปลาสลิดนี่ ว้าตัวคุณ ปลาดุกใช้ปลาดุกมันฮะนี่ไหมอยู่น้ำกันเนี่ยว่าปลาดุกโอ้เลี้ยงอุ้ยเลย ปลาดุกไล่ก็มี ปลาดุกไล่ มันปลาอย่างนี้พี่น้องปลาช็อกเกอร์ โอ้ปลาตอง โอ้ปลาตองไหลดิเนาะ
ตองไหลครับพี่
ปลาสลิดก็ไหล
ปลาสลิด
โอ้มันแต่ปลางามครับนี่ครับ ปลาธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอดนะครับผม
จอมเหี้ยไม่เห็นหรอก เห็นจอมกับพ่อสิได้สั้นหน่อย
ฮะ บ่จอมบ่เห็น
หาจอมไม่ต้องเห็นเลย
ใส่ละพ่อใหญ่ปาดสองเลย โอ้
เอ้า
งามงาม โอ้บ่ได้เอาขึ้นมาบอกลูกเนาะ เนี่ยอยู่บ่บ้านนี่ ปึ๊บ อ้าตัวพ่อใส่เบิ่งกระสังดูใส่กระสังพ่อจักสังจักสัง
อยากเบิ่งกระสังบ่ เบิ่งกระสังคือเบิ่งปลา
อ้าตัวพี่น้องเบิ่งคุณครับ
เบิ่งปลาเบิ่งอยู่ในนอกแห
ได้มาอีกพุ่นน่ะกำเลยครับนึกว่ามันเสียงไปในส่งว่าแม่นตัวนี้ อ๋อ
ตัวนี้ส่งมัน
ตัวเดียวนี่บ่
ใหญ่กว่านี้
โอ้ ป้าตัวใหญ่กว่านี้โอ้ยออกจากเอาออกได้แฮงตึกยาก
ตัวเพิ่นแล้วหวังแม่มันสิได้ดึงที่ออก ไม่เข้มบุเราดึง ว่าสิว่าลวดมัดหัวดึงออกมา เข้มดึงเลยแต่ละมือนี่จังเหี่ยวได้
ได้คีมดึงออกเจ้ โอ้ยเดี๋ยวก็บอกตัวต้นศาสตร์เนี่ยเอามันนี่พ่อเอา นี่นะครับ โอ้ยบ่ได้เห็นบานเราห้าวขึ้นเนาะ
อันเอาแม่เอาแม่
เดี๋ยวเธอเบิ่งนี่ครับดินเนี่ย
โอ้ย
ใช่ล่ะบอลอยู่ไหน
ป่านั่นป่าอยู่กับ
ดึกแห้งแห้งแห้งหัวแห้งเลย โอ้ยบ่ถึงอีกแล้ว
มันแตกเลย
เออ โอ้ย
คนมีความรักเนาะ
จะได้จะมาสั่นพ่อ อันมันเป็นหยังกับแหเป็นรูปหัวใจบ่ บู๊
คนเลิฟลี่
แต่พอคือมุกดีแต่ว่าคนมีความรักกันว่าตึกแหเป็นรูปหัวใจนะ แต่เบิ่งตัวนี้รุ่นพี่น้องเนี่ยผมว่าบ่อยู่ดอกครับโลนึงตัวนี้ เอาถ้าเบิ่งน้ำกันเด้อเนี่ย นาทีระทึกใจ ฮึบ เอา ฮึบอุ้ยหนึ่งสองหนึ่งตัว หนึ่งตัวขึ้นมาแล้วปลาตองหนึ่งตัว เอา รุ่นกันเงาๆแล้วครับนี่ บ่มันตัวนี้แน่นอนอยู่ในแหว่าหัน แม่นบ่ บ่มันตัวนี้แน่นอน
บ่แม่น
เออผมคิดว่าบักปลาคอพุ่นละเอา โอ้นี่พ่อสุดยอดครับผมงามๆพี่น้องโอ้ปลาตอง ใช่ล่ะโอ้ยมาสองพุ่นตัวนี้ เอ้ามุดบัดเดียวได้สองไหม อ้าโถ เอา ใช่ละกระสังเราบัดนี้
ไปวันนี้ใส่กางเกงตัวนึงเด้อ
ใช่ละกระสังเราใช่ละพ่อผมมึงดูกระสัง อันนี้อัดน้ำแข็งไว้บ่นี่ อ้าตัวซุ่มขางไว้ต่างหากปลาคอต่างหาก ไป หอบขึ้นแล้วพี่น้อง หอบขึ้นแล้วหอบขึ้นแล้ว เบิ่งไปเบิ่ง ฮึบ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 ลอยมือเดียวแล้วลอยมือเดียวแล้ว ฐานนี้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  เดี๋ยวเด้อ ตัวใหญ่ปะ ใช่ละโอ้ ใช่ละปะ โอ้แม่นของเราอีตัวนี้
โอ้โอ้โอ้
ปะ โถ
โอ้มัน
ปลาคอปลาคอ
พอมันตัวเดียว
มีจักตัว
ตัวเดียวเลยละ
โอ้
โอ้มันสิตาย
โอ้เห็นบ่
โอ้
อยู่อีหลีพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยพี่น้อง หันมาทางไปไหน
โอ้โอ้
นี่
โอ้
มันย้อนแสง อ๋อโถ
โอ้ยมันบอดตัวมันน่ะ
มึงดู
โอ้ยมันตายไปทั้งเลย้
โอ เบิ่งพี่น้องเบิ่งตัวปลา ตัวปลา
พ่นตัวนึงพ่น
ใส่ละโอ้ยอุ้มขึ้นมาทันคือมาปากเนี่ย
โอ้
ใช่ละ ใช่ละ โอ้ยตัวนี้ป่ะปะไหนมาเบิ่งตัวให้ไรพี่น้องมาเบิ่งให้ไรนี่ครับ โอ้ ปลาทูตัวนี้ไหมพี่น้องเอ้ย
ปลากระบอนมาหันละ
สุดยอดป่ะปลาคอ นี่คือปลาธรรมชาตินะพี่น้อง เกือบ2 โลครับนี่ผมว่า
โอ้ยอุ่ม
อ่ะ ครับเฮียจูรูเลยพี่น้องเอ้ยคุณครับ
ตาย เพราะมันดึงปอมลงเลยเนาะ
มันดึงปอมลงเลยเนาะมันบ่
ดึงปอมลงเลยเดี๋ยวฮะ
มันขาบเลยเนี่ยมันบ่มันขาบดึงลงเนาะ
ครับดึงลงอ่ะ
ผมก็ว่าอยู่อ้อเป็นอย่างปอมมันคือจมป่ะ นี่มึงครับมันขาบแหลงเลย มันขาบแหดึงลงเลย โอ้ <laughs> ปะโถเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย
ไว้มันก่อน
คักคักคักมันบ่ทันได้หมด อู้พุ่นน่ะปาดโถพี่น้องโอ้เอามันปาดมันตายตัวนั้นพ่อ
ก็มันตาย
โอ้ยมักใส่แหไปเป็นชั่วโมง
อยู่ว่า
ปาดโถพี่น้องมึงครับตายเลยพี่น้องมักไปเป็นชั่วโมงครับเนี่ยครับ โอ้อาปากโจเลย โอ้ เสร็จอีหลีเอาขึ้นมาไหมพ่อ โอ้เอา ปาดมักไว้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ
น้ำมันต้องตับใหญ่เอา
เอา
เอา
มาดูกันต่อยาวๆครับพี่น้องครับ
นี่นี่ปลาดุกเลยนี่นี่
พุ่นปลาดุกกระถือพี่น้องพันลำอ้อมอยู่คุณ พันลำอ้อมมาเลยครับ นี่บ่ โอ้นี่ได้แต่ปลาขาวครับพี่น้องนี่ครับ ปลาขาว โอ้งามอยู่ดิ เอาไม่คัดออกได้บ่นี่
มันจะถอดบนหลังคาฟาง
เตี้ย โอ้ปลาขาวครับพี่น้องก็ได้หลายเติบอยู่ไปจัก2 โลนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องเบิ้ง รถพระเจ้ามานะครับนี่ มาเป็นขบวนเลยนะครับผม เนี่ย หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย มาเบิ้ง อีก มาเบิ้งอีก อีกหลายๆคนพี่น้อง อีกเจ้าอื่น โอ้ทางมาสั้นแท้บัดนี้ ลงไปจะได้ละบัดนี้ฮึบ เอาใส่ผ้าประคอเจ้าเอาออกแล้วบ่
แล้วเขาของแล้ว
เขาควางใส่ใส่เปิดเบิ่งเนี่ย
นี่ โอ้ย
โอ้นี่เจ้าของผู้พันได้ปลาตัวคอใหญ่โอ้จับคุณไปโซ่ได้บ่จักบาทได้ไปหยังพ่อ
มันจกออกบ่ได้
เจ้
มันยาวมันจกยาก
เอาเขาควางได้อยู่บ่ ป้าโทษนี่ครับปลาคอใหญ่
เอาโคตรเอาแล้ว
บัก2 โลพี่น้อง ปลาน้อยก็หลายพี่น้องปลาเข็งปลาคอ ปลาขาวโอ้ยเต็มกระสัง พุ่นนะครับผมปลาตองอีกเนี่ยพี่น้องกระสังซ้ำเนี่ย เต็มหมดแล้วโอ้จักโลพ่อกายบ้านนี่อยู่บ่6-7 โล
ประมาณ 4-5 โลหรอวะ
5 โลเนาะบ่อยู่เนาะ
ครับ
เอา ครับหันมาเบิ่งทางพี่ป่ะนี่ พอวุฒิใช้ป่าเจ้าผลงาน พาพี่น้องมาเบิ่งผลงานกันนะครับผม พอวุฒิก็ได้ปลาคอตัวงามอยู่ดิแรกๆนี่ เอา นี่โอ้ปลาคอกับตัวงามพี่น้องครับเห็นปะ อ๋อตัวพวกนี้ตัวปลาคอไหม เนี่ยสุดยอด อุ้ยครับเมียนี่เมียดีใจว่าสั่นเลยนี่ มานปันนี่ เอาไปเบิ่งอีกผู้อื่น อีพ่อท่านนี่มาแน่เนาะแต่เมื่อเช้าข่อยละเคลียร์เราอยู่ว่าสั่น
บ่ได้ปลาบ่ได้ปลาเงินคนดอก
ใช่ล่ะ ใช่พ่อใช่
ปลาเข็งไงอยู่ในกล่อง
ใช่ล่ะปลาคอใหญ่มีว่ามีแต่ปลาเค็งใหญ่บ่
บ่มีปลาค่อยใหญ่
โอ้บ่ได้ปลาคอใหญ่น้ำเพิ่น
บ่
ได้แต่ปลาเข็งไง
ใช่ล่ะพ่อมาเบิ่งดู หัน ให้ลูกเบิ่งน้ำแน่ ฮึบ
แม่ละ50,000อยู่บ่
ใช่ล่ะ โอ้ปลาเค็งใหญ่บ่ มาเบิ่ง ฮึบป้าทุนหนักอยู่
ก็ยังว่า
หนักอยู่พี่น้องหนักอยู่
บาทละ4 โต5 โต
เอา มาเบิ่งบัดนี้ โอ้ย ป้าโถพวกนี้พี่น้อง นี่ว่าพ่อผลงานมื้อนี้ ปลาคอก็ได้ ปลาอันนี้ก็ได้สลิดก็ได้ โอ้ยเอามันครับพี่น้อง โอ้นี่ก็บ่หลุด3 โล นี่แต่พวกมันครับพี่น้องนะครับ พุ่น ปลาขาวปลาโอ้ นี่แหละครับผม โอ้ปลาคอเงี้ยก็ได้ตัวนึง ได้กันมันสู้คนครับนี่เอา ปลาธรรมชาตินะครับปลาห่วยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องนะครับ
มื้อมาอีกวังเก่านี่ล่ะปลาบ่เบิด
เอา มืออื่นนี่บ่
มื้อนี่มาอีกอยู่
มืออื่นเอามารอ EP 2พี่น้องนะครับ
บ่เบิดอยู่วัง
มืออื่นปลาบ่หมดว่าซั่นปฏิกลางไว้นี่บ่
อ่ะไทยอยู่นะได้บ่
เอาโอ้นี่ครับนี่ก็คักนี่
ไทยอยู่บ่
ปลาถั่ว
ได้ส่ำนี้ละ
โอ้ จักโลนี่ถืออยู่บ่4 โลนี่
ประมาณ3 กิโลอยู่หรอก
3-4 โลเนี่ยบ่หลุด 3-4 โล นี่ครับพี่น้อง ฮะกะ สิได้อำลาพระจากอันนี้ของผู้ใดนี่ อันนี้คือผู้ใดนะหมู
มันของอัน
ของผู้ใดล่ะเฮ้ยนี่
อะไร
ไปขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง กำลังสิกลับ นะครับพี่น้องนะครับมาตั้งแต่เช้าครับก็สู้กัน เมื่อยเติบคนละครับ ใช้น้ำเจ้า ใช้ปลาเจ้า ใช้ ปลาเบิ่งน้ำน้องเนี่ย ผู้นี่ เซียนนะนี่ ใช้ละปลา อ๋อเต็มกล้องคมอัดยัดพี่น้อง โอ้ คักคักคักเอา มันครับมัน ครับผมก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อ กดติดตามนะครับให้ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮานะครับผม นะครับได้หาคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมกาซี ได้อำลาพระจากพี่น้องนะครับผม ไปแล้วครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ